I know myself. When the moon comes out, there's nothing else but you.
สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูเด่นสตูดิโอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคิวของการรีวิวไมค์ wireless นะครับที่ผมใช้อยู่ เป็นไปได้เนี่ยผมก็จะรีวิวแบบตรงไปตรงมาให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าความคิดของผมก็คือผมอยากจะทำช่องนี้นะครับ ให้เป็นช่องสำหรับ เพื่อนๆที่แบบกำลังจะซื้อสินค้านั้นๆเนี่ยได้เข้ามาดูแล้วก็ได้ดูว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ เวลาที่ซื้อเนี่ยจะได้ไม่ซื้อแล้วก็มาเสียใจทีหลังนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Blink500 pro ตัวนี้นะครับ ผมพูดถึงข้อด้อยก่อนเลยแล้วกันนะ ยังไม่ได้ชมดีกว่า มีครั้งหนึ่งผมรับ set up live นะครับ ก็คือ เจ้าของร้านเนี่ยเป็นเพื่อนของผมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจ้างนางแบบมานะครับ เพื่อที่จะมาคุยในไลฟ์นะครับ แล้วผมก็ติดไมค์ที่นางแบบนะครับ นางแบบกับตัวไมค์เนี่ยห่างกันไม่ได้เยอะนะครับ ห่างกันประมาณสัก 2 เมตร 3 เมตร ประมาณนั้นนะครับ ไม่เกินนี้นะฮะ ผมเสียบหูฟังมอนิเตอร์นะครับ มันจะมีบางช่วงบางตอนที่สัญญาณมันขาดนะครับ เสียงมันหายไปนะครับ เหมือนคล้ายๆกับ mute ไมค์ประมาณนั้นเลยนะครับ วิธีการแก้ไขของผมนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ผมไปใช้งานข้างนอกนะครับ ในพื้นที่โล่งๆเนี่ย ผมมักจะกด pair มันก่อนจับคู่เขานะครับใหม่ทุกครั้งที่ผมออกไปใช้งานข้างนอก หรือแม้กระทั่งในสตูดิโอนี้ก็ตามนะครับ หลายๆ ครั้งเนี่ยผมจะกด pair หรือว่ากดเชื่อมต่อเขาอีกครั้งหนึ่งเสมอนะครับ ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่มีสัญญาณขาดอีกเลยนะครับ แล้วก็สัญญาณเสียงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องของการพกพานะครับ ผมคิดว่าเวลาพกพาเนี่ยผมจะใช้อยู่ 2 อันนะครับ ก็คือกระเป๋าที่เก็บพวกสายต่างๆนะครับ1อัน แล้วก็เป็นกล่องแท่นชาร์จนะครับ2อันนี้เสมอนะครับ ผมก็พกไป มันเป็นการพกพาที่สะดวกนะครับ สะดวกในการใช้งานเล็กๆ แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไมโครโฟน แล้วก็ตัวรับตัวส่งเนี่ยใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็ใช้สายชาร์จที่เขาแถมให้เนี่ยชาร์จนะครับเป็น Type C ชาร์จไว้นะครับ สามารถชาร์จทั้งกล่องแล้วก็ชาร์จทั้งตัวรับตัวส่งได้พร้อมกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะฮะ คือที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่านี่แหละผมอยากได้กล่องชาร์จ และที่สำคัญก็คือ มันคือที่เก็บครับมีกล่องเนี่ยก็ค่อนข้างดี เคยใช้งานนานที่สุดเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมเคยใช้งานนานที่สุดอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ หลังจาก 2 ชั่วโมงนั้นนะครับ ผมก็มีการปิดนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็มาเปิดใหม่ อีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ รวมๆแล้วประมาณสัก3ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ยังเหลือแบตอยู่ประมาณสักขีดหรือ 2 ขีดเลยนะ ถ้าเกิดใช้เต็ม max นะครับ มันน่าจะอยู่ได้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงนิดๆนะครับ 4-5 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ผมพบว่านะถ้าเกิดว่าผมใช้แบบเนี้ยโดยที่ไม่ได้ต่อสายไมค์ลาเวเลียนะครับลองฟังดีๆนะครับมันจะมีเสียงแอร์เสียง ambient หรือว่าเสียงรอบข้างเนี่ยเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่ถ้าวันไหนที่ผมใช้ไมค์ตัวเนี้ยนะครับเสียงรอบข้างเนี่ยจะหายไปอ่ะเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูเลยแล้วกันเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเสียงจากไมค์สายนะครับไมค์ลาเวเลีย คือข้อดีของไมค์ wireless ตัว Blink 500เนี่ยก็คือถ้าเวลาที่เรามีไมโครโฟนแบบสายนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามเนี่ยเวลาที่เรามาเสียบกับเขาปุ๊บเนี่ยลักษณะเสียงมันจะได้มาจากไมค์ลาเวเลียตัวนั้นคือเขาอ่ะจะเป็นไมค์ตัวนั้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้เอาไปใช้จริงๆนะตอนแรกเนี่ย ผมก็คิดว่าผมจะใช้ไมค์สายแบบนี้แหละแต่เอาไปเอามาปุ๊บเนี่ยคือด้วยความสะดวกเนาะคือเราใช้ตัวเล็กๆแบบเนี้ยแล้วก็หนีบกับปกเสื้อเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่านะครับดังนั้นพักหลังๆเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ไมค์ลาเวเลียยกเว้นงานที่แบบว่าเราจะต้องแบบการแต่งตัวของเราเนี่ยมันดูเรียบร้อยผมก็จะใช้ไมค์ลาเวเลียนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่พักหลังๆเนี่ยผมก็จะใช้เฉพาะตัวส่งตัวนี้หนีบกับปกเสื้อนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวกันลมหรือว่าเขาเรียกว่า windshield หรือว่า wind muff นะฮะตัว Dead Cat เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเอาจริงๆคือมันกันเสียงลมอย่างเช่นเสียงพุบพับพุบพับอย่างนี้ใช่ไหมมันกันเสียงตอนที่เราพูดอะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้พูดใส่ไมค์นะครับตัวเนี้ยก็ไม่จำเป็นนะครับจะจำเป็นในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้งานแบบว่าใช้ตัวไมค์ตัว Saramonic เนี่ยยื่นไปสัมภาษณ์นะครับอันนี้ผมว่าควรจะใส่นะครับเพราะว่าในกรณีนั้นเนี่ยคนที่เราสัมภาษณ์อาจจะมีการพูดแล้วก็ลมเนี่ยมันอาจจะออกแบบค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นควรจะใส่ตัวนี้ไว้นะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์ตอนที่ออกไปสัมภาษณ์มากกว่านะครับจริงๆเนี่ยสายที่เขาแถมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะอันนี้สายชาร์จ Type C นะครับเขาก็แถมนะครับไมค์ลาเวเลีย2อันนะครับคือของผมเนี่ยเป็น Blink 500 Pro แบบ2ตัวส่งนะครับดังนั้นผมก็จะได้มา2ชุดเลยนะครับอันนี้เนี่ยใช้กับตัวรับนะครับซึ่งตัวรับเนี่ยเขาจะแถมสายแบบเนี้ยนะครับมาให้2เส้นเส้นแรกเนี่ยจะเอาไว้ใช้กับกล้องนะครับซึ่งตอนนี้ผมใช้กับกล้องอยู่นะครับเป็น Sony A6006 ส่วนสายอีกสายหนึ่งเนี่ยจะใช้กับมือถือนะครับซึ่งความแตกต่างของเขาก็คือตัวที่ใช้กับมือถือเนี่ยมันจะมี3ขีดนะครับมันจะมี3ขีดตรงแจ็ค 3.5 นะครับแล้วก็เขาก็จะเขียนว่า TRRS CTIA นะครับเขาก็ยังแถมตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นสายชาร์จของ ตัวรับและก็ตัวส่งในกรณีที่แบบว่าแบตตัวนี้หมดแล้วหรือว่าเราอยากจะแยกชาร์จนะฮะเราสามารถใช้สายนี้ชาร์จได้นะครับจริงๆมันชาร์จไปใช้ไปก็ได้นะมดผมแบบว่าเอ้ยแบตตัวนี้จะหมดแล้วผมทำไงผมก็ เดี๋ยวผมลองเดินไปชาร์จดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเดินไปชาร์จดู ตอนนี้ผมชาร์จไปแล้วก็พูดไปนะครับ ก็คือมันก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่า มี power bank สักก้อนหนึ่งก็สามารถใช้ power bank ชาร์จไปด้วย แล้วก็ใช้งานไปด้วยได้นะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นเนาะ อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่ผมคิดว่ามันเป็นส่วนที่น่าสนใจนะครับที่ผมได้ลองใช้งานเจ้าตัวไมค์ wireless ตัวนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่แบบว่าสงสัยด้านอื่น หรือว่าอยากจะรู้เรื่องอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามได้นะ เดี๋ยวยังไงผมจะมาตอบนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากจะซื้อตัวนี้นะครับ ผมมีลิงก์อยู่ด้านล่าง ซึ่งลิงก์ด้านล่างเนี่ยผมจะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือมีใบกำกับภาษีนะครับ อันนี้ก็จะมาราคาประมาณ 9,900 นะครับ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นศูนย์ประเทศไทยเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใบกำกับภาษี อันนั้นเนี่ยจะประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ คือการมีใบกำกับภาษีเนี่ยมันดีตรงที่เพื่อนๆสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ซื้อในนามของบริษัทนะครับ เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวใหม่ Blink 500 Pro ของผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็พยายามจะมีรีวิวออกมานะครับเรื่อยๆเนาะฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไปละ สวัสดีครับ